สถิตเสถียรถึงขนาด องอาจด้วยปัญญา องอาจด้วยปัญญาวัชชาอย่าถอยเท้าออม อย่าถอยเท้าแพ้ พระแพ้ผลอา แพ้ผลอาภายทรง สุตตนิกาย สุตตนิกายสุตอาทั้งหลายอันลำยิ่งจบ ผิดเพียงพระวินัยพระอภิธรรมไขแจ้งจอดหาเท่าโทเท่าหอดอาม เท้าหอดมหาปัฏฐานมีทั้งอลังการ อาทุกอาวุธไทยอุดอาไตอาไก่เฮืองราชให้เป็นพระอาสมณะมันเทระคาพุงขาทั้งหลายพร้อมกันมาถวายราชาบาสีแก่พระอาม บาสีแก่อาจารย์อาบุญสงฆ์ อาเจ้า ดังนี้พุงขาทั้งหลายต่างๆกัน บางพองปรารถนา เอาสมบัติเข้าของมวลมากบาสมบัติดาบโลกีเป็นเศรษฐี หามีอรัตนะเนือง พองเนืองนองเงินคำกองมาเมงนับด้วยสิ่งอสงไขยบางพองปรารถนาเป็นพระยาจักรวรรดิราชขอให้ได้ พระแพ้ ทางอาสีสมภูบางพองปรารถนาเป็นราม เป็นอินทาธิอปติราชโสตนเป็นอาจกว่าเทวดาทั้งหลายบางพองปรารถนาเป็นอาม บางพองปรารถนาถึงสัพพยุตตญาณ น้ำสัตว์ข้ามทรงอาสารนิรพานอันวิเศษบางพองปรารถนาเป็นพระปัจเจกโพธิญาณอันลำยิ่งพ้นจากสิ่งทั้งหลายสงสารบางพองปรารถนาเป็นอาพระอรหันตาเป็นอาทีแล้วพญาได้ขาดแคล้วคำอาง ขาดแคล้วคำมักคำปรารถนาขอจงให้ ผู้ขอจงให้ทุกขอจงให้อุตตุน อาสนวาสุทธิวิสุทธิแก่พุงขาทั้งหลาย แก่ฝูงข้าทั้งหลาย จัตตาโร ธัมมา อุทิธรรมทั้งหลายสี่ประการ คือว่าอายุ วัณณะ สุขะ พละ อาโรคา ถ้วนห้า ปฏิภาณถ้วนหก อธิปไตยถ้วนเจ็ด จงเสด็จลงมารักษายังขันธสันดานแห่งอาจารย์บุญสงอาม ก็อาจารย์บุญสงเจ้าตราบต่อเท่าเข้าสู่นิพพานทุกตนทุกคนก็ข้าเทอญ สาธุ เห็น